รีวิวเครื่องเชื่อม MMA 990S เครื่องเชื่อมราคาประหยัดที่ทุกคนต้องมี สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ในช่อง Mammoth DIY นะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัวเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับยี่ห้อ inntech นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น MMA 990S นะครับ รุ่นสามารถเชื่อมเหล็กได้นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวโทรศัพท์มือถือได้ ในราคาประมาณพันนิดๆนะครับ รุ่นนี้ให้อุปกรณ์มาครบถ้วนเลยนะสำหรับต้องแนะนำนิดนึงนะครับว่าตัวเครื่องเชื่อมรุ่นนี้มันจะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับที่ซื้อไปใช้ในงาน DIY ที่บ้านได้นะครับ สามารถเอาไปรับเหมาได้นะครับ รุ่นนี้จุดเด่นก็คือในเรื่องของการรับประกันสินค้าให้ถึง 1 ปีเต็มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสเปคผมว่าคุ้มค่าแน่นอน สามารถเชื่อมลวดนะครับได้สูงสุดนะครับ 4 มิลลิเมตรตั้งแต่ 1.6 ถึง 4 มิลลิเมตรสามารถเชื่อมได้นะครับ แล้วก็มีค่า duty cycle นะครับอยู่ที่ 85% เลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูในกล่องนะครับว่าในราคาประมาณนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวตู้เชื่อมนะครับ มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถพกพานะครับไปเชื่อมได้กับทุกที่เลยนะครับ ตู้เชื่อมนะครับ สายที่เขาให้มาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นสายขากลมนะ ความยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ รุ่นนี้สามารถเสียบกับไฟบ้านได้ปกติเลยนะครับสำหรับตัวตู้เชื่อมนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พกพาสะดวกแน่นอน เชื่อมเหล็กได้นะครับแบบสบายๆเลยนะ อันที่ 2 จะเป็นถุงมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถุงมือเชื่อมนะครับ ก็ให้มา 1 คู่ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหน้ากากเชื่อมนะครับ แบบนี้เขาก็จะแถมมาให้เหมือนกัน ที่เคาะสะเก็ดขี้เชื่อมนะครับ อันนี้ก็แถมให้เช่นกัน แล้วก็จะมีสายเชื่อมนะครับ แบบนี้เลยนะ มีปลั๊กนะครับ พร้อมต่อให้ใช้งาน แล้วก็มีพวกหัวเชื่อมนะครับ ขาคีบเชื่อมนะขั้วบวกขั้วลบนะครับ ตัวหัวเชื่อมนะครับ มีสายยาวอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวสายกราวนะครับ มีความยาวอยู่ที่ 3 เมตร แบบนี้ทั้งเซตนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะมีนะครับ ตัวนี้เลยคู่มือการใช้งานนะครับ รวมถึงพวกแมนนวลต่างๆครับ ตัวนี้ก็แถมมาให้ครบถ้วนนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปศึกษาเพิ่มก็ได้เช่นกัน ที่บอกเพื่อนๆว่ามันมี 2 ระบบคืออะไรใช่ไหมครับ 1 เลยนะครับ มันสามารถเชื่อมเหล็กได้นะครับ 2 คือเราสามารถใช้สาย USB นะครับ เพื่อเสียบในการชาร์จตัวมือถือได้ตรงนี้นะครับ ส่วนหน้าตู้เชื่อมนะครับ ก็จะเจอกับนี่เลยครับ มีการปรับค่านะครับในการเชื่อมก็คือค่ากระแสไฟนะครับ มีการปรับ Arc Force นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถทำให้เราเชื่อมนิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงการปรับ Hot Start นะครับ Hot Start ก็คือจะเป็นค่านะครับที่เราสามารถปรับเพิ่มได้ในกรณีที่เราต้องการจะเชื่อมนะครับ เขาจะมีการเพิ่มกระแสไฟฟ้าทำให้เราสามารถออกตัวได้ง่ายขึ้นนะครับในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ส่วนถ้าเกิดเป็น Arc Force นะครับ รุ่นนี้จะมีการเพิ่มกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับ ในกรณีถ้าเราปรับไฟอยู่ที่ 100 นะครับจะมีการเพิ่มกระแสไฟให้ถึง 100 ถึง 120 นะครับ ขึ้นอยู่กับระยะของการเชื่อมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมือไม่นิ่ง แนะนำให้เปิดตัวนี้ไว้นะครับ ตัว Arc Force ไว้ แต่ถ้าเพื่อนๆเซียนแล้วนะครับ เป็นช่างมืออาชีพอยู่แล้ว จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้เช่นกันนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันทำให้เราสามารถเชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนถ้าตัว Hot Start นะครับ จะเป็นการออกตัวในการเชื่อม คือการเพิ่มกระแสไฟฟ้าทำให้เราออกตัวการเชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆเซียนอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ สำหรับในส่วนของตัวด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้จะเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ เข้าไประบายความร้อนในตัวเครื่องของตู้เชื่อมนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดให้ จะเอาไปเชื่อมแบบต่อเนื่องเชื่อมนานๆนะครับ รุ่นนี้ก็ผมว่าทำได้ดีแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันดูเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงของเครื่องเชื่อมนะครับพัดลมนะครับดูดอากาศเข้าไประบายความร้อนนะครับ ด้านข้างจะมีช่องนะครับในการระบายความร้อนให้2ฝั่งเลยนะครับรุ่นนี้ก็กระจายความร้อนได้ดีนะครับ ส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับจะมีอยู่2จอ1กันเลยก็คือ current meter นะครับคือการปรับกระแสไฟฟ้าถ้าเราใช้ลวดใหญ่แล้วก็ปรับกระแสไฟขึ้นนะครับส่วนที่2เลยก็คือจะเป็นค่า arc force นะครับจะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเพิ่มกระแสไฟฟ้าให้อัตโนมัติได้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะเชื่อมเหล็กแล้วมือไม่นิ่งนะครับเพื่อนๆสามารถปรับค่า arc force ตัวที่2ตัวนี้ปรับให้ขึ้นมาได้นะครับมันจะช่วยให้เราเวลาที่เรามือสั่นมือส่ายครับเวลาที่เราอยู่ห่างมันก็จะมีการเพิ่มกระแสขึ้นประมาณ 20% ลดกระแสลง 20% ทำให้เราเชื่อมนิ่มขึ้นที่3นะครับตัวนี้จะเป็น Hot Start นะครับจะเป็นการเพิ่มกระแสไฟฟ้าในช่วงแรกนะครับเมื่อเราทำการเชื่อมในครั้งแรกนะครับกระแสไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นทำให้เพื่อนๆเข้าในจุดที่เชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเราเห็นค่านะครับพวกค่ากระแสไฟฟ้าที่เราปรับแบบชัดเจนแน่นอนนะครับรุ่นนี้รองรับการปรับนะครับตามสุดอยู่ที่ 20 จนถึง 990 นะครับ รุ่นนี้เป็นตู้เชื่อมขนาดเล็กนะครับมีขนาดพกพาที่สะดวกมากแน่นอนรุ่นนี้นะครับมันจะมีตัวนี้ด้วยแต่ผมลองปิดสวิตช์ให้ดูนะ ผมปิดสวิตช์แล้วนะครับ เครื่องยังทำงานอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีระบบนะครับการไฟตกนะครับการไฟดับนะครับแบบฉุกเฉินเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้บอร์ดเราเสียง่ายนะครับตัวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆปิดไปปุ๊บรอประมาณ5วินาทีนะครับตัวเครื่องก็จะดับให้อัตโนมัตินะครับป้องกันไฟตกไฟกระชากเพื่อรักษาบอร์ดนะครับเพื่อไม่ให้เครื่องเชื่อมเราอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับรุ่นนี้ก็มีระบบมาให้ครบถ้วนนะครับในราคาประมาณ1,000 กว่าบาทอันนี้คือให้ครบถ้วนนะสำหรับเครื่องเชื่อมรุ่นนี้นะครับเหมาะกับเพื่อนๆนะครับที่จะซื้อไปเชื่อมนะครับที่บ้านทำงาน DIY นะครับเชื่อมเหล็กเชื่อมพวกอุปกรณ์ที่มันเป็นโลหะในบ้านได้นะครับหรือเพื่อนๆจะซื้อไปรับเหมาก็ได้เช่นกันเพราะว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับปกติเครื่องเชื่อมนะครับรุ่นนี้ราคาอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับรุ่นนี้ผมว่าแนะนำมากเลยนะเพราะว่าราคาไม่สูงที่สำคัญได้อุปกรณ์ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เชื่อมสายเชื่อมนะครับรวมถึงนะครับพวกหน้ากากพวกถุงมืออันนี้ก็คืออุปกรณ์ครบชุดพร้อมทำงานนะครับที่สำคัญนะครับในตัวของเครื่องเชื่อมมีการรับประกันสินค้าให้ถึง1ปีเต็มนะครับมีบริการชำระเงินปลายทางให้ด้วยหากเพื่อนๆสนใจที่จะสั่งซื้อเครื่องเชื่อมรุ่นนี้นะครับสามารถนะครับกดสั่งซื้อได้จากทางลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือจะเป็นตัวคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้เช่นกันเลยนะครับสำหรับตู้เชื่อมรุ่นนี้นะครับรองรับการเชื่อมได้ถึง4มิลลิเมตรนะครับแล้วก็สามารถเสียบกับพวกไฟบ้านได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแนะนำมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่ที่ต้องการหัดเชื่อมนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่จะซื้อไปทำงานนะครับที่ไม่ได้ใหญ่มากรุ่นนี้แนะนำนะครับหากเพื่อนๆมีคำถามหรือมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างได้เหมือนเดิมเลยนะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ